สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2024 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็ยังลุ้นกันแบบหายใจแบบรดต้นคอนะครับ ก็ทุกอย่างยังไม่แน่นะครับ คลิปนี้นะครับ แอดมินจะมาพูดถึงฟุตบอลระหว่างทีมลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสองทีมนี้ที่กำลังไล่คว้าแชมป์กันอยู่ว่างั้นเถอะเอาพูดกันตรงๆเลยไล่หัวตารางรองตารางกันอยู่นะครับล่าสุดเมื่อนัดที่ 12 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแมนซีไปสะดุดก่อนเลยสะดุดตั้งแต่แมตช์แรกเลยครับแพ้ให้กับสเปอร์ไป0-4 คาบ้านเลยครับคาอิติฮัดสเตเดียมเลย แบบแหมก็ไม่ใช่ว่าไม่มีฟอร์มนะก็มีอยู่นะครับแต่ว่าสู้ลูกเขี้ยวของสเปอร์ไม่ได้ในวันนั้นเขาสมบูรณ์กว่านะสเปอร์สมบูรณ์มากเลยวันนั้นถือว่าเด็ดขาดมากเลยครับบุกมากี่ทีกี่ทีก็ได้หวาดเสียวกันหมดนะเรื่องของเรื่องนะก็คือแอดมินมองในส่วนตัวนะครับแอดมินมองว่ากองกลางรับทั้ง2ตัวทั้งตัวหนึ่งหรือ2ตัวเนี่ยต้องมาช่วยกองหลังด้วยลงมาช้ามากเลยนะครับก็มีทั้งกุนโดกันแล้วก็มีของเลวิสนะครับทั้งสองคนนี้เน้นเกมรุกมากเลยแต่เวลาเกมรับเนี่ย <laughs> จะเหลือหลังแค่เต็มที่แค่2ตัว3ตัวนะฮะก็ทะลุมาตลอดเลยอะไรประมาณนี้ครับก็คือลงมาแล้วแต่ว่าลงมาสู้ความฟิตสู้ความแกร่งของสเปอร์ไม่ได้ก็ทำให้สเปอร์แพ้ไป0-4อย่าว่าครึ่งหลังเลยครับเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยแมนซีเน้นเกมรุกอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรองอยู่ 2-0 อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยแอดมินมองส่วนตัวเป็นอย่างนั้นแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับก็กว่าจะกลับมาได้ก็ลุ้นเอาฉี่เหนียวว่างั้นเลยเอาแหม3-2บุกไปเฉือนเซาท์แฮมป์ตันนักบุญมาได้นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบแต้มห่างเยอะเลยครับ8แต้มถือว่าเยอะมากเลยนะครับในทางทฤษฎีนะครับแอดมินคาดว่า3นัดแพ้3นัดในฤดูกาลนี้ของแมนซีเนี่ยกลับมาลำบากนะครับกลับมาลำบากแต่ไม่ใช่ว่ากลับมาไม่ได้นะครับกลับมาลำบากและนัดต่อไปนี่ก็คือนัดที่13เนี่ยฮะทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันนะครับจะมาเจอกันใน the run-in ของคลิปแอดเนี่ยเป็นนัดที่2เลยนะครับของ5นัดที่แอดตั้งเป้าไว้นะที่แอดมินตั้งเป้าไว้ว่า5นัดเนี่ยใครจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับนัดนี้จะเป็นตัวตัดสินเลยก็ว่าได้ว่าใครจะแชมป์ใครจะเป็นรองแชมป์หรือใครจะอยู่หรือว่าใครจะตกลวดลงไปก็อยู่ในแมตช์นี้แหละฮะ ก็หากว่าลิเวอร์พูลแพ้ในบ้าน แมนซีจะกลับมานะครับด้วยแต้มห่าง5แต้มเช่นเดิม หากเสมอก็จะอยู่ทรงๆไปประมาณนี้แหละแต่หากกลับกัน ในทางทฤษฎีนะครับ ทางปฏิบัติลิเวอร์พูลกลับไปชนะแมนซีในทางทฤษฎีห่างกันอยู่11แต้ม ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย มีโอกาสใสแจ๋วเลยครับ ก่อนเข้า Boxing Day เนี่ยใสแจ๋วเลยครับจะมีสิทธิ์ทำแต้มห่างไปเป็น11แต้มทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับในลักษณะอย่างเงี้ย วันอาทิตย์ ที่1ธันวาคมเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับนัดที่13จาก38นัดเนี่ย ของทั้ง2ทีมจะมาเจอกันนะครับเป็นนัดที่2ของทั้งคู่เลยครับของ The Run In 5แมตช์เนี่ย ซึ่ง จะออกหัวออกก้อยติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ยังไม่พูดถึง นัดที่3นะครับนัดที่3ของ The Run In เนี่ย ยังต้องรออยู่ว่า นัดที่2นี่จะออกมาอย่างไร นัดที่3เนี่ย ถ้าเอาดูตามทรงแล้วลิเวอร์พูลจะหนักกว่าไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเนี่ย แพ้ให้กับเวสต์แฮมมาล่าสุดก็จริงฮะแต่ว่าเตะในบ้านเนี่ยจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนแมนซี่เนี่ยน่าจะเจองานเบาหน่อยเจอกับฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์หากผีไม่เข้าผีไม่จับยัดเนี่ยแมนซีน่าจะคว้า3แต้มได้ในนัดนี้นะครับอันนั้นก็วันพฤหัสหน้านะครับติดตามชมกันต่อไป นัดที่4นะครับนู่นวันเสาร์ที่7นะฮะวันเสาร์ที่7ลิเวอร์พูลจะ ออกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับก็เป็นดาร์บี้แมตช์ของ เมอร์ซี่ไซด์ ก็ ในทางทฤษฎีเนี่ย ก็ มันจะส่งๆมันจะยอมกันไม่ได้อยู่แต่ในทางปฏิบัติแอดมินเชื่อว่า เอเวอร์ตันนี่ไม่น่าจะต้านทานลิเวอร์พูลได้ น่าจะมี3แต้ม กลับ มา ได้นะครับ ส่วนแมนซี่เนี่ยไปเยือนคริสตัลพาเลซก็ไม่น่ามีอะไรครับถึงแม้ว่าจะยากนิดนึง แต่ไม่น่าจะพลาด3แต้มในแมตช์นี้ ดังนั้นในนัดที่4เนี่ยเก็บ3แต้มได้แน่ๆส่วนนัดที่5นะครับ ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นงานเบาแล้วเจอฟูลแลม ยังไงก็3แต้มนะครับนัดที่16นะครับนู่นแหละครับเสาร์ที่14ธันวาคมนะครับ แมนซี่เนี่ยจะทำดาร์บี้แมตช์ ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็แผน 3-4-3 ของรูเบนอาเบลิม จะเป็นเช่นไรติดตามรับชมนะครับติดตามรับชมกันณขณะนี้เนี่ย แมนยูเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าอะไรฟังจากปากของรูเบน อโมริมที่ให้สัมภาษณ์มายังต้องใช้เวลาพอสมควรไม่ว่าจะเรื่องฟิตเรื่อง training เรื่องทัศ attitude นะครับ attitude ของนักเตะต่างๆนานาเพื่อให้เข้ากับระบบต้องใช้เวลา ถ้าใช้เวลาที่ก็ต้องถามแฟนแมนยูแล้วครับ ก็คงต้องรอทรงนั้น ต่อไปนะครับ แอดดูในแมตช์อิสวิทอ่ะ ก็ดูได้ดูดีนะครับดูดีแต่ต้องให้เวลาครับต้องให้เวลาอ่ะเป็นไปตามนี้นะครับ ตามตารางคะแนนทั้ง2ทีมนี้ก็ตามตารางด้านล่างนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมี31แต้มจากการแข่งขันทั้งหมด12นัด ชนะ10เสมอ1แพ้1นะครับไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านนี่แหม มันเป็นเรื่องยากหรืออย่างไรในวันนั้น <laughs> มันเป็นเรื่องยากหรือ แอดยังติดคอติดอะไรนอนไม่หลับแอดว่านอนไม่หลับในวันนั้นนะเพราะว่าแอดก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลอยู่อะไรประมาณนี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี23แต้มนะครับ ดูตามทรงกลมรูปทรงกลมด้านขวามือเนี่ยแพ้รวดเลยครับ3นัดล่าสุดแหม ไม่น่าเชื่อนะครับเป๊ปเขาจะมี moment นี้ด้วย มี moment ใน3นัดรวดนะครับจริงๆเนี่ย ก็ถ้าไม่รวมถ้วยอื่นก็เอาแค่3นัดนี่แหละฮะ ในทางทฤษฎีเนี่ยกลับมาลำบากนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะกลับมาได้อย่างเงี้ย แข่ง12ชนะ7เสมอ2แพ้3นะครับเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ นำทีมด้วยเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยจะ มีการแพ้รวดใน พรีเมียร์ลีก3นัดรวดเลยครับอ่ะยังไงก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ